ภูมิใจภาษาไทยของเรา ภาษาพาทีบทที่แปด ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รัฐบาลประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนของน้ำผึ้ง มีการจัดกิจกรรม วันภาษาไทยแห่งชาติ เหมือนเช่นทุกปี เช่น การโต้วาที การประกวดแต่งเรียงความ และคำประพันธ์ การทายปัญหาคำศัพท์จากพจนานุกรม การแข่งขันอ่านออกเสียง การจัดป้ายนิเทศแสดงผลงานของนักเรียน เด็กๆมาช่วยกันเตรียมงานล่วงหน้าในวันหยุด น้ำผึ้ง และเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่งรับหน้าที่จัดป้ายนิเทศ พากันมาแต่เช้า เอ๊ะ ป่านนี้ทำไมตู่ไม่มาสักที เห็นว่าจะไปซื้อไส้กรอกปิ้งแล้วหายไปเลย มาโน่นแล้ว เป็นอะไรตู่หน้ามุ่ยเลย แล้วไส้กรอกล่ะ ตู่ชูไส้กรอกให้เพื่อนดู พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ดูสิ เราบอกแม่ค้าว่าเอาไส้กรอกไม่ไหม้หกไม้ แต่แม่ค้าเอาไส้กรอกไม่ไหม้มาให้เราทั้งนั้นเลย ขอเปลี่ยนก็ไม่ยอม แม่ค้าบอกว่าก็เราสั่งอย่างนี้ ก็ต้องเอาอย่างนี้ไป เพื่อนๆงงไปชั่วครู่ แต่แล้วก็หัวเราะกันจนแทบกลิ้ง ไม่ไหม้กับไม่ไหม้เสียงเดียวกันนี่นา ขณะที่เด็กๆกำลังตัดตัวอักษรเตรียมจัดป้าย เสียงใครคนหนึ่งบ่นดังๆ สระโอหายไปไหน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เป้งได้ยินแว่วๆ รีบหันมาตอบทันที โอไปตักน้ำที่สระ จบคำพูดของเป้ง เพื่อนๆหัวเราะกันตัวงออีก สระโอจะเดินไปสระน้ำได้อย่างไรเป้ง เราถามหาตัวสระ ไม่ได้ถามหานายโอ ถึงวันงานโรงเรียนจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อให้นักเรียนร่วมกิจกรรมตามความสนใจ แก้วตาสนใจการแต่งเรื่องจึงเดินไปดูป้ายที่จัดแสดงผลงาน มีเรื่องหนึ่งที่แก้วตาชอบคือเรื่องคุณย่าของฉัน ผู้เขียนนำคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน มาแต่งเรื่องได้อย่างน่าสนุก คุณย่าของฉัน คุณย่าเกิดวันพุธ ท่านชอบไปวัดทุกวันศุกร์ เอาดอกพุธสีขาวกลิ่นหอม ไปบูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ คุณย่าบอกว่ามีความสุขที่ได้ทำอย่างนั้น ถ้าตรงกับวันพระจะมีการแสดงพระธรรมเทศนา คุณย่าบอกว่าได้ฟังทีไรเหมือนได้รางวัล เพราะพระธรรมจะช่วยให้มีปัญญา แก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น คุณย่าจะถ่ายทอดความรู้นี้ให้แก่ลูกหลานด้วย พอกลับจากวัด คุณย่าบอกพ่อว่าวันเสาร์นี้ ถ้ามีเวลาว่างให้ช่วยตัดหญ้าบริเวณเสาไฟฟ้า ใกล้ต้นหว้าที่ท่าน้ำหน้าบ้านด้วย มันรกมากไม่น่าดู คุณย่าสงสัยว่าบริเวณนั้นนอกจากจะเป็นที่อยู่ อาศัยของพวกสัตว์มีพิษแล้ว ยังอาจเป็นที่หลบซ่อนของคนเกเรไม่ซื่อสัตย์และติดยาเสพติดอีกด้วย ทุกคนมีคุณค่าไม่ควรเป็นค่าของยาเสพติด เพราะมันจะฆ่าเราในภายหลัง ตูกับโอมีความแม่นยำเรื่องการอ่านออกเสียง ไม่ว่าจะเป็นคำควบกล้ำและคำที่มีรอลอ ทั้งสองคนนี้จะได้รับคำชมอยู่เสมอ ดังนั้นตูกับโอจึงสนใจสมัครแข่งขันอ่านออกเสียง ตูได้ใบอ่านดังนี้ ปากเป้าว่าวลอยคว้าง ดูเบื้องล่างปลาปากกระเป้า ดุมรถเรียกว่าเพลาช่างเงียบเหงาเพลาเย็น กะรีตามควานไป กรีกุ้งใหญ่แหลมแลเห็น พลีชีพเกียรติสูงเด่น พระลีกรรมนำสุขใจ โอได้ใบอ่านดังนี้ ใต้ต้นสะเหลาใกล้ก้อนเสลาใหญ่ มีเด็กๆมากมายแห่แหนมาแข่งขันควานหาจอกทองคำที่อยู่ในบ่อน้ำ ซึ่งมีจอกแหนเต็มไปหมด ผลปรากฏว่าทั้งตู่และโอได้รับรางวัลทั้งคู่ มีนักเรียนหลายคนที่มาสมัครอ่านแต่ไม่ผ่านเกณฑ์ ต่างมารุมซักถามทั้งคู่ว่าอ่านอย่างไร เพราะมีคำที่สะกดเหมือนกัน ตู่และโอจึงบอกวิธีสังเกตความข้างเคียง และฝึกอ่านในใจก่อนที่ จะอ่านออกเสียงคำนั้น เด็กๆได้ฟังก็พอใจ เด็กๆพูดกันว่า กิจกรรมภาษาไทยนี้สนุก ไม่น่าจะมีเฉพาะวันภาษาไทยแห่งชาติเท่านั้น น่าจะมีทุกวัน เพราะภาษาไทยเป็นภาษาของเรา เป็นศักดิ์ศรีของชาติที่คนไทยทุกคนควรภูมิใจ